หากท่านใดเคยใช้ Visual Studio หรือ Visual Basic ในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะตั้งแต่เวอร์ชัน 2012 2013 2015 มาในเวอร์ชันนี้การเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์นั้นจะมีความแตกต่างกันไปบางส่วนนะครับ แต่หลักสำคัญยังคงเหมือนกัน เริ่มต้นนะครับ เราไปที่ไฟล์เมนู ไปที่ New และไปที่ Project ในส่วนของความแตกต่างนั้นก็คือโดยพื้นฐานแล้วในปัจจุบันเทคโนโลยีการเขียนโปรแกรมนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มต่างๆนั้นก็เปลี่ยนไป เช่น เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับสมาร์ทโฟน หรือใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อป คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กต่างๆ ได้ ดังนั้นเมื่อเรากำลังเรียนรู้การเขียนโปรแกรมและเขียนโปรแกรมสำหรับเดสก์ท็อป เราจึงต้องทำการติดตั้งส่วนประกอบต่างๆ เพิ่มเติม และในกรณีถ้าเราจะทำการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมด้วย Visual Basic แล้ว ก็ให้เราคลิกไปที่เทมเพลตของ Visual Basic นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราคลิกไปที่ Windows Classic Desktop ซึ่งก็คือการเขียนโปรแกรมเพื่อใช้สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ไม่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กหรือเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ เราจะทำการเขียนโปรแกรมจากเทมเพลตนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ หลังจากนั้นเราก็คลิกเลือกลงไปที่ Windows Forms Application หรือ App นะครับ ก็คือโปรแกรมสำเร็จรูปที่เรากำลังจะเขียนขึ้นมา ในโปรแกรมตัวอย่างของเราจะตั้งชื่อว่า Hello หลังจากนั้นคลิกไปที่โอเค แล้วนี่ก็คือหน้าจอของโปรแกรมตามเทมเพลตที่เราได้เลือกนะครับ นั่นก็คือ Windows Forms Application ซึ่งนี่ก็คือหน้าต่างในการใช้งานโปรแกรมสำหรับการใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Windows ซึ่งโดยพื้นฐานก็จะมีปุ่มในการย่อหน้าต่าง ขยายหน้าต่างหรือปิดโปรแกรม ในส่วนนี้ก็เป็น Title Bar เราสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติหรือปรับแต่งส่วนประกอบของ Object ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนข้อความ พิมพ์คำว่า hello form จะสังเกตได้ว่าที่ตำแหน่งนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามที่ผมได้กำหนด และเมื่อผมต้องการเพิ่ม Object หรือ Control ต่างๆ เข้ามาใช้งาน ยกตัวอย่างเช่น Button ก็สามารถคลิกเลือก Control แล้วนำมาวางไว้ได้ทันที ในส่วนนี้คือ Control ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ และเมื่อเรานำมาวางไว้บนหน้าจอโปรแกรม เราจะเรียกว่า Object ใน Object แรกของเรานะครับ มีชื่อว่า Button 1 และแสดงข้อความว่า Button 1 ผมจะปรับแต่งตัวอักษรที่ปรากฏมาที่ตำแหน่งนี้ แสดงข้อความว่า Hello และสำหรับชื่อ Object ใช้เพื่อการอ้างอิงในการเขียนโปรแกรม ซึ่งในขณะนี้ชื่อ Object ของปุ่มคำสั่งนี้ก็คือ button 1 และเมื่อเราดับเบิลคลิกเพื่อจะทำการเขียนโค้ดโปรแกรม เขียนชุดคำสั่งของโปรแกรม ให้ดับเบิลคลิกลงไปที่ปุ่มคำสั่ง เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะสามารถเขียนโปรแกรมให้กับปุ่มคำสั่งนี้ได้ button 1 underscore click นี่คือชื่อของชุดคำสั่งที่เรากำลังจะทำการเขียนลงไป ก็คือกระทำเมื่อมีการคลิกปุ่มนี้ คลิกแล้วจะให้เกิดอะไร ในตัวอย่างนี้ผมจะให้แสดงกล่องข้อความปรากฏขึ้นมานะครับ แล้วแสดงข้อความว่า Welcome to Visual Studio 2017 คำสั่งก็คือ message box เราจะเห็นว่ามีคำแนะนำในการเขียนโปรแกรมปรากฏขึ้นมานะครับ เราสามารถเลือกและกดปุ่มแท็บเพื่อใช้ตัวเลือกที่โปรแกรมได้แนะนำมาได้ ผมจะแสดงข้อความจึงใช้เป็น .show นะครับ และหากจะแสดงข้อความก็ให้อยู่ในเครื่องหมาย double quote หลังจากนั้นเมื่อเราจะทดสอบโปรแกรมก็คลิกไปที่ปุ่ม start ครับแล้วนี่ก็คือโปรแกรมที่เราได้ทำการเขียนขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อคลิกไปที่ปุ่ม Hello ก็แสดงกล่องข้อความ Welcome to Visual Studio 2017 แล้วนี่ก็คือการเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่สำหรับการเขียนโปรแกรมบนเดสก์ท็อปใน Visual Studio 2017